สวัสดีครับ พบกับ ผมเก่งคุงและนี่คือสวนหลังบ้านบายเก่งคุงครับ วันนี้เราก็จะมาติดตามผัก กรีนโอ๊กไฮโดรโปนิกนะครับที่เราได้ ปลูกกันมาล็อตนี้นะครับ ตั้งแต่วันแรก วันนี้เข้าสู่วันที่ 35 แล้วนะครับ ของการปลูกผักล็อตนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าผัก โตขึ้นมากเลยนะครับ มาดูรากกัน เป็นยังไงบ้างเอาต้นนี้นะแรนดอม นี่ครับ สภาพรากมีตะไคร่น้ำนี้เป็นปกตินะครับ ของตะไคร่น้ำมีอยู่แล้วนะครับ รากขาวสวย สวยงามแบบนี้นะครับ ปกติดี ผมได้คุมค่า EC นะครับ อยู่ที่ 1.5 นะครับ pH ต้องเป็นกลางแน่นอนอยู่แล้วนะครับ 1.5 นะครับ พอพืช ผักของเราเนี่ยรากเยอะขนาดนี้แล้วนะครับ พอถึงช่วงนี้แล้วอ่ะ พืชจะโตเร็วมากนะครับ โตเร็วผิดหูผิดตาเลยนะครับ แต่ละวันโตไวขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ ผักจะกินน้ำเยอะมากนะครับ ในแต่ละวันเราต้องคอย มาดูระดับน้ำ นะครับ ในนี้ นะครับ มาคอยดูระดับน้ำนะครับ ทุกวันเลย ผักกินน้ำเยอะมาก ยิ่งผัก ใหญ่ขึ้น น้ำมันจะยิ่งกินน้ำเยอะขึ้นนะครับ ต้องคอยระวังเรื่องน้ำด้วย เผลอๆน้ำหมด น้ำแห้งแล้วแย่เลยนะครับ โอเค ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของ โรคพืชนะครับรากเน่าโคนเน่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ วิธีการ ป้องกันและแก้ไขนะครับ เอาเป็นว่ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงระบบน้ำนิ่งนะครับ ที่ผมได้ทำไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับ ผมได้เปลี่ยนกลับมาเป็นแบบกล่องโฟมเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าพบว่าไอ้แบบกะละมังพลาสติกที่ได้ทำไว้อะ น้ำมันร้อนครับ เมื่อเทียบกับกล่องโฟมนะครับ ถึงแม้เราจะมีสแลนแบบนี้กั้นอยู่นะครับ น้ำก็ยังร้อนอยู่ดีนะครับ ในแบบ กะละมังพลาสติก เมื่อเทียบกับแบบกล่องโฟมแล้วน้ำเย็นผิดหูผิดตาเลยนะครับ นี่คือสภาพรากนะครับของ ตัว ผักในระบบน้ำนิ่งนะครับรากขาวใสสวยนะครับ น้ำเย็นมากนะครับ น้ำเย็นกว่าในถังน้ำของระบบน้ำวนอีกนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล่องโฟมนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าใครอยากปลูกในระบบน้ำนิ่งกล่องโฟมดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปแนะนำ หนึ่งตัวช่วยสำคัญนะครับ ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยในการแก้ไขปัญหาโรคพืชต่างๆ นั่นเองนะครับผม โอเค เจอกันครับ โอเคครับสำหรับตัวช่วยนะครับในการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ เพื่อป้องกันปัญหา ในโรคพืชต่างๆนะครับ นั่นก็คือไตรโคเดอร์มานั่นเองนะครับไตรโคเดอร์มาคืออะไรนะครับไตรโคเดอร์มาคือเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับ ที่เขาค้นพบว่าสามารถไป ช่วย นะครับ ป้องกันโรคพืชต่างๆนะครับ ในการปลูกพืชปลูกผลไม้ปลูกอะไร เยอะแยะมากมายนะครับ ให้กับเกษตรกรได้ นะครับ โดยการใช้ไตรโคเดอร์มาเนี่ยเขาจะเรียกว่าการป้องกันศัตรูพืชโดย วิธีด้วยวิธีชีววิธีอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับชีววิธีนะครับโดยหลักๆแล้วนะครับในเรื่องของการปลูกผักไฮโดรโปนิกเนี่ยไตรโคเดอร์มาจะมาช่วยในเรื่องของปัญหาโรครากเน่าโคนเน่านะครับซึ่งพบบ่อยนะครับพบบ่อยมากในการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับรากเน่าโคนเน่าซึ่งโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยเกิดจากเชื้อราตัวหนึ่งนะครับเข้าไปกัดกิน รากและโคนของผักนะครับซึ่งไตรโคเดอร์มาเนี่ยก็จะไปกัดกิน ไปทำลายนะครับเชื้อราตัวดังกล่าวนะครับให้มันตายไปนะครับ โอเค โดยเราจะผสม บอกก่อนนะครับว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะมีอยู่2แบบนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าแบบเชื้อแห้งนะครับแบบผงแบบเชื้อแห้งนะครับ ก็จะเป็น ผงละเอียด ละเอียดเลยนะครับแบบนี้ นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือแบบ เชื้อสดนะครับ แบบเชื้อสดก็ สามารถนำไปเพาะเลี้ยง ขยายต่อได้ไม่รู้จบนะครับ แต่ผมใช้แบบเชื้อแห้งเพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน สะดวกสบายดีนะครับสะดวกสบายกว่านะครับวิธีผสมนะครับไตรโคเดอร์มาเข้าไปใน น้ำปุ๋ยหรือในระบบปลูกนะครับ ในนี้นะครับจะเขียนว่าอัตราส่วนนะครับใช้ไตรโคเดอร์มา100 กรัมนะครับต่อ สารละลาย200 ลิตรนะครับของผมเนี่ยเป็นน้ำเป็นถังน้ำปุ๋ย200 ลิตรพอดีนะครับเราก็จะใส่ไตรโคเดอร์มาไป100 กรัมนะครับวิธีการก็ง่ายๆเลยครับ อันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะ ตักไตรโคเดอร์มาขึ้นมานะครับ แบบนี้ชั่งตวงให้ได้100 กรัมนะครับแล้วก็ คนคนคนให้มันละลายนะครับ ให้มันละลายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปเทใส่ ในระบบปลูกนะครับแค่นี้เองนะครับ ไตรโคเดอร์มาหลักๆแล้วนะครับอย่างที่บอกว่าจะช่วย ในเรื่องของการป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะครับซึ่งพบบ่อยมากนะครับในการเลี้ยงผักแบบไฮโดรโปนิกนะครับแล้วก็ มีงานวิจัยนะครับบอกว่า ไตรโคเดอร์มาเนี่ยยังช่วยเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตนะครับให้กับพืชด้วยนะครับ ทำให้พืชนะครับต้านทานต่อโรคได้นะครับและสามารถนำไปฉีดพ่นทางใบนะครับเพื่อป้องกัน โรคอื่นๆได้นะครับอย่างเช่น โรคใบจุดเป็นต้นนะครับ ก็คือ เราจะใส่ลงไปทั้งในระบบปลูกในน้ำปุ๋ยและเราจะนำไปฉีดพ่นทางใบด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตคน แบบนี้นะครับ พอคนเสร็จ จนมันละลายนะครับเราก็จะเอาไปเทใส่ ใน น้ำปุ๋ยกันเลยนะครับ โอเค หลังจากเราคนจนละลายดีแล้วนะครับ เราก็จะเทใส่ลงไปแบบนี้เลย ครับ กลัวก่อนนิดนึง โอเค เทลงไปแล้วก็อย่าลืมตีน้ำนะครับ ให้ มัน กระจายในน้ำปุ๋ยด้วยนะครับ ก็แค่นี้เสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการในการฉีดพ่นทางใบกันครับ ครับผมสำหรับวิธีการ ใช้ไตรโคเดอร์มานะครับ เพื่อฉีดพ่น ทางใบพืชนะครับ เราก็จะใช้อัตราส่วนนะครับไตรโคเดอร์มา5 กรัมนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่าทำไง พอเรามีน้ำ20 ลิตรนะครับ ตักไตรโคเดอร์มามา5 กรัมนะครับ ก็ละลายในน้ำ20 ลิตรนะครับ ละลายละลาย นะครับ ก็ผสมให้มันเข้ากันนะครับ แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะครับ อันนี้ไม่ใช่น้ำ20 ลิตรนะครับ อันนี้น้ำแค่10 ลิตร ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ โอเค ขออนุญาตนะครับ อาจจะเลอะๆหน่อยนะครับทำเป็นตัวอย่างเฉยๆโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทิ้ง ไว้นะครับ ทิ้งน้ำตัวเนี้ยไว้ครึ่งวันนะครับ อย่างน้อยนะครับ เป็นอย่างน้อยครึ่งวันนะครับ เพื่อให้ เขาเรียกว่าเพื่อให้เชื้อรามันเดิน <laughs> เป็นคำศัพท์นะครับ เป็นคำศัพท์ของทางฟาร์มเขาแนะนำมานะครับ เพื่อให้เชื้อรามันเดินนะครับ ทิ้งไว้มากกว่าครึ่งวันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะ ตักน้ำตัวเนี้ย ไปฉีดพ่นนะครับ ทางใบฉีดพ่นให้ทั่วเลยนะครับ ไตรโคเดอร์มาใช้บ่อยแค่ไหนนะครับ สัปดาห์ละครั้งครับ สัปดาห์ละครั้ง สัปดาห์หนึ่งเติมครั้งหนึ่งสัปดาห์หนึ่งฉีดครั้งหนึ่งนะครับไตรโคเดอร์มาหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับ ร้านค้าออนไลน์ แบบเชื้อสดเชื้อแห้งนะครับ ถ้าใคร ซื้อแบบ เชื้อสดนะครับ ก็ สามารถ ศึกษาวิธีการต่อเชื้อได้ใน YouTube นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ โอเคครับ เราก็จะพักไว้ครึ่งวันนะครับ แล้วเราก็จะนำตัวฟอกกี้นะครับ มาใส่แล้วก็ฉีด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 ให้ทั่วนะครับ ฉีดให้ทั่วฉีดให้โดนโคนให้มันฉ่ำๆไปเลยนะครับ เพื่อป้องกันโรคใบจุดนะครับ และโรคโคนเน่านั่นเองนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของไตรโคเดอร์มานะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญนะครับ ที่แนะนำว่าการ ปลูกผัก แบบไฮโดรโปนิกนะครับ หรือการปลูกพืชปลูกผลไม้ทั่วไปนะครับ ก็ควรจะใช้นะครับ เป็นตัวช่วยที่ดีมากนะครับสำหรับไตรโคเดอร์มานะครับ โอเค แล้วก็ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ก็คือผักตอนเนี้ยมันอายุ 35 วันแล้วใช่ไหม อีกไม่กี่วันนะครับ มันก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว ตอนเนี้ยเราควร ที่จะเพาะเมล็ดล็อตใหม่รอแล้วนะครับ เพื่อที่ว่าพอเราเก็บล็อตนี้ปุ๊บล็อตใหม่ก็จะสามารถลงมาในรางได้เลยประมาณนี้นะครับ จะทำให้เราสามารถหมุนรอบได้เร็วขึ้นนะครับ โอเคครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ผมกำลังเจออยู่เลยในตอนนี้นะครับ ก็คือปัญหาเรื่องแมลงศัตรูพืชนั่นเองนะครับ แมลงศัตรูพืชตอนนี้ที่ผมเจอก็คือเรื่องของเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไฟเนี่ยมันจะเข้ามากัดกินใบของพืชนะครับทำให้ใบของพืชเนี่ยเป็นแผลนะครับ ปล่อยไว้แป๊บเดียวนะครับ กินทั้งแปลงเลยนะครับ เราต้องรีบกำจัดนะครับ เมื่อเห็นแล้วเราต้องรีบกำจัดนะครับ ใบของพืชเราจะเป็นแผลแบบนี้นะครับ แบบนี้ นะครับ นี่ อันนี้มันเริ่มกินแล้วนะ เริ่มเห็นแล้วว่ามีผักเริ่มเป็นแผลละ เนี่ยครับ เป็นรอยจุดๆด่างๆนี่เนี่ยครับ ตัวของเพลี้ยไฟมันจะเป็นแมลงตัวเล็กๆแบบนี้ครับ เนี่ยครับไอตัวนี้แหละนะครับ เพลี้ยไฟนะครับ เนี่ยครับ ดำๆจุดๆดำๆเล็กๆเนี่ยครับ ถ้าปล่อยไว้นะครับ แป๊บเดียวนะครับ มันลามไปทั่วแปลงเลยนะครับ กินไปเยอะเลยนะครับทำให้พืชของเราเนี่ยครับเสียหายนะครับ ใบเป็นลายด่างนะครับ ไม่สวยนะครับ ต้องรีบกำจัดนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเอาแผลให้ดู นะครับ เป็นแผลประมาณนี้นะครับ ที่ผมแนะนำให้ใช้ ตัวกำจัดเพลี้ยไฟก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับ น้ำส้มควันไม้นะครับ ไม่ใช่สารเคมีนะครับ เป็น เรียกได้ว่าเป็นสมุนไพรแล้วกันนะครับ ที่ใช้กำจัดแมลงศัตรูพืชได้นะครับ โอเค หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตามร้านค้าออนไลน์หรือร้านอุปกรณ์การเกษตรนะครับ มีขายทั่วไปนะครับ ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นทางใบได้เลยนะครับ ก็จะสามารถกำจัดเจ้าเพลี้ยไฟได้นะครับ นี่ครับ นี่ไงมัน นะครับกำลังกินอยู่เลยนะครับ ต้องรีบกำจัดเดี๋ยวมันจะลามนะครับ โอเค นอกจากไตรโคเดอร์มาแล้วนะครับ ที่กำจัดเรื่องของเชื้อรานะครับ ก็มีน้ำส้มควันไม้นะครับ ที่กำจัดเรื่องของแมลงศัตรูพืชนะครับ โอเค เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ